สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับวันนี้ พามาดูนี่ครับ รถขุด Volvo ครับ ec55c ครับ เป็นรถขุดขนาดเล็ก ไว้ใช้ในงานเกษตรนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่ถือว่าเล็กนะครับ ผมก็ตักดินใส่รถดำน่าจะได้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ชุดอุ้มอาร์มเขานะครับ นี่ห้องเก๋งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ น่าสนมากครับตัวนี้ มีทั้งปากคีบนะครับ ทั้งหัวกระแทกนะครับ แล้วก็นี่ครับ ชุดถอดเร็วนะครับ อุปกรณ์ถอดเร็วนะครับ ดูตรงๆหน่อยนะครับเนี่ย เลิกงานแล้วครับ ดับเครื่องไปเมื่อกี้นี้ครับ ของเขาขับไปแล้ว ปล่อยให้เราขับเองครับ นี่ครับ ดูช่วงล่างหน่อย จักขับเป็นไม่ขับเป็นครับ บอกเราขับอย่างเดียวครับ นี่ครับถังน้ำมันครับ มีถังลมให้พร้อมครับ รุ่นนี้ นี่ครับไว้เก็บกระบอกอัดจระบีนะครับ นี่ครับ มีติดใบดันนะครับ นี่ครับเอามาตักขี้วัวนะครับ ใส่รถนะครับนี่ เดี๋ยวพามาดูเครื่องกันหน่อยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเครื่องอะไร นี่ครับ นี่ครับปั๊มครับปั๊ม เขียน Volvo ครับ แต่ไม่รู้ของปั๊มของอะไรนะครับแต่เห็น Made in Japan อยู่นะครับ ครับ นี่กรองอากาศนะครับ ตัวนี้ไม่ใส่กรองแก้วมานะครับ นี่ครับมาดูเครื่องครับ ของอะไร ครับ Volvo ครับ เครื่องยันม่านะครับ นี่ครับยันม่า กี่แรงม้านะครับ ไม่รู้นะครับนี่ กำลังสวยครับ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงกัน ติด แป๊บนึงนะครับขออนุญาตครับ นี่ครับ ดูบั้นท้ายนะครับนี่ Volvo นะครับ ชุดรอบนี่จะเป็นชุดครอบนี่จะเป็นไฟเบอร์นะครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับ ขึ้นเหยียบไม่ได้นะครับ นี่ครับ มีกล้องหลังพร้อมนะครับ นี่ครับ ดูกันหลักไกลๆนะครับ แสงภาพอาจจะไม่สวยนะครับ มันค่ำแล้วนะครับ นี่ครับ นี่จอดคู่กันเลยครับ นี่ครับ ผมว่าใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆที่ผมเคยไปลองขับดูอยู่นะครับ ของ Volvo เนี่ย อยู่ที่นี่นะครับ ไม่ใช่ที่บ้านนะครับ ที่บ้านเราไม่เคยได้ขับแมคโครครับ เดี๋ยวมาดูภายในหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นจอนะครับ ส่วนกล้องหลังมันจะขึ้นอยู่ตัวนี้นะครับ นี่ครับมีวิทยุให้เรียบร้อย เบาะลมครับ ปิดประตูให้เขาก่อน ก่อนเขากลับก็บอกดับเครื่องให้ด้วยนะ นี่ครับ เมืองไทยเราเคยเห็นแต่ตัวใหญ่ๆครับ ไม่เคยเห็นตัวเล็กๆ มาอยู่เมืองนอกมีแต่ตัวเล็กๆครับ ตัวใหญ่ไม่เคยเห็นครับ ตัวใหญ่จะอยู่ในเหมืองทรายเป็นหลักครับขี่รถผ่านไปผมเผื่อพอมองเห็นอยู่ ตัวตูดสั้นก็มีนะครับ สั้นกว่านี้อีกครับ ตัวตูดมน ตัวนี้เป็นธรรมดาอยู่นะครับ ข้อมูลก็มีเท่าที่รู้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ นี่ครับ ถ้าเมืองไทยเรามีตัวเล็กบ้างมันก็น่าใช้นะครับ เมืองผมเคยเข้าไปดูในเว็บของบริษัทเขาเห็นแต่เล็กสุด140นะครับ แต่ตอนนี้ที่นี่ก็ 55C นี่ รุ่นใหม่ไม่เห็นนะครับ เห็นแต่60แล้วครับตอนนี้ คันนี้ผมว่าก็ไม่น่าต่ำกว่า 6-7 ปีนะครับ เพราะว่าที่นี่รถ10 ปีใช้อย่างสวยกริบครับ ก็ไม่ค่อยสมบุกสมบันเท่าไหร่ นี่ก็น่าจะไม่ใช่รถใหม่หรอกครับ ที่เขาซื้อมา น่าจะเป็นรถของบริษัทที่เขาให้เช่ารถขุดนะครับ รถก่อสร้าง แถวนี้เยอะครับ บริษัทเช่ารถแมคโครเนี่ย นี่ครับ จะมีการ์ดกันด้วยนะครับ นี่ครับ ไฟสปอตไลท์สองดวง ตรงนี้อีก นี่ครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ นี่ตัวนี้ปุ้งกี๋ก็ใหญ่นะครับ ประมาณสักเมตรหนึ่งนี่แหละครับ ตักเต็มปุ้งกี๋นี่หัวทิ่มครับ แต่ไม่ได้ครับหนัก แต่ตัวนี้มันเป็นปุ้งกี๋สำหรับตักนะครับ ไม่ใช่ปุ้งกี๋ขุด มันไม่มีฟันนะครับ รถที่นี่เวลาไปทำงานเขาจะพกปุ้งกี๋ประมาณ เห็นก็ประมาณสี่ลูกนะครับ ปุ้งกี๋สี่ลูกแล้วก็หัวแยกหนึ่งอันนะครับ ปกติขับแต่ฮุนไดครับ 55 รุ่น 3 ครับ ไฟฟ้าไม่มีครับ มาขับไฟฟ้าเต็ม โอ้โห control นุ่มครับ ขับทีแรกตกใจครับ โยกนิดเดียวนี่ไปอย่างไวครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ